เห็นดอกกะเลาเราก็ดีใจ ค่อยก็ดีใจคือกันนั่นตัว ค่อยเห็นเจ้างดงามเป็น โอ้ยแม่ทูนหัว มาเด้อมาตัวเฮามาเป็นเพื่อนกัน เจ้าอ่อนไหวเหมือน เมื่อเห็นข่อยมา ข่อยก็ดีใจนักหนาเมื่อเจ้าอ่อนไหว เต้นมาเจ้าก็เต้นไปข่อยจะถ่ายเจ้าไว้แค่นี้ล่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้แข็งแรง มีเงินมีทอง โอ้ยมาแบ่งปันเลยนะพี่น้องเด้อความสุขความสุขความสุขจะแดงจะแหล่มันก็ แล้วแต่ขอให้แข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ จ้าพี่มาพี่มาพี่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 น้องชาวเรียวชาวไทยชาวโลกชาว ทุกโลกปลอดภัยมาดูหมากกะเลา หมากกะเลาเขาเอิ่นหมากอะไร แต่ข่อยไม่เข้าใจว่าเขาเรียกหมากอีหยัง แต่บ้านข่อยก็เรียกหมากกะเลา ดอกต้นเนี่ยมันจะเป็นแปลกๆอยู่เด้พี่น้อง เราจะแปลกก็มูอยู่เด้อค่ะ สวัสดีนะคะเราแปลกก็มูอยู่เด้อค่ะ แปลกๆปาดท่อว่ามันบักโกบ้านเฮาตัวนี้บักโกหรือบักเกียนี่ สละละ เห็นบ่พี่น้องสละละ สละละ จะตกถึงฟ้าจะร้อนถึงแดดจะฮ้องจะฮ้อนจังใด ข่อยก็มาหาลูกไปเทียมคลิปจนได้ บ่มันข่อยเป็นบ้าแต่ว่า แต่ว่าข่อยอยากได้ตังบ้าก็บ้าสิว่าขอให้มีตังใช้สุขภาพแข็งแรงแม่นบ่พี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าจะเติบตัวใหญ่มากกว่าจะได้เคี้ยวมันก็ไว้ชรา บ้านข่อยสวัสดีจ้าบ้านข่อยเอิ้นดอกกะเหล่าหมากกะเหล่า หมากกะเหล่าหมากกะเหล่าเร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 าพวกเจ้าเอิ้นหมากอะไรหมากข่อยเอิ้นหมากกะเหล่า ฮอบ้านเจ้าเอิ้นหยังเอา เอา ข่อยมักกินได้พี่น้องเนี่ยอืมนกก็มักกินมันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแห่งบนา ย่างไปใส่มาก็มีแนวกิน เฮ็ดเล่น เบิ่งกันนะมันมีหลายอยู่ดีแควค่ะมีแต่หน่วยงามๆเฟื่องฟ้าอยู่หน้าบ้านสวยตะการสี สีสดใส บานเย็นดูเอาไว้สีสดใสอันนั้นสีอะไร อ้าวอันนี้มันก็ย่อยลงไป ถ่ายเปิงไปมันก็เห็นหำหอ หำหำหอ ถ้าสูงไปมันก็เห็นจำปาพวกเจ้าเห็นบ่นามีแต่พอมีแต่พวงใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องมา ดูกันไป มาชมกันไปสวยไม่สวยก็ รักกัน <laughs> รักค่ะ รักๆนะคะ สวยค่ะ สวยสวย สวยในซอย สวยในซอย สวยที่สุด สวยสะดุดสวยสะดุดสวยข้างซอย แต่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 โอ้ยงามงาม งาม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 สวยค่ะ สวยสวยนะคะ มาดูมาดู ดูมาดูมาดู มาดูมาดูก็มาดูมาดูค่ะ